หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อถุงนะคะ ปัจจุบันตอนนี้อายุ 60 ปีแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ เป็นคนที่น้ำหนักตัวนะคะ 65 เลยนะคะ อ้วนมากๆนะคะ ไปไหนนี่แบบอายเขาไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เวลาจะถ่ายรูปต้องคอยหลบอยู่ด้านหลัง แล้วก็เห็นแต่คอตัวเองออกมานะคะ ก็ตรงนี้นะคะได้มีโอกาสนะ มีคนแนะนำเข้ามาให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งนะคะ นี่เลยจะเป็นชุด Zen Body อันนี้เลยนะคะ จะเป็นเซตอันนี้เลยนะคะ ก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วอ่ะยังไม่เปิดใจนะคะ คิดว่าอายุ 60 แล้วเนี่ยจะลดได้จริงๆหรอ แต่ว่า คิดไปคิดมาแล้วก็รู้สึกว่าลองเปิดใจดูดีกว่านะคะ แล้วก็ลองทานดูนะคะ สิ่งที่ถุงทานนะคะ ตอนแรกเนี่ยตัวแรกเนี่ยก็จะทานตัวนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเซนพรามเนาะ ก็เป็นตัวที่ดีท็อกนะคะ เอาไอ้พวกอะไรที่มันเป็นของเสียอยู่ในร่างกายเรา หรือตัวที่มันอักเสบเนี่ยปรับเขาเรียกว่าเป็นการปรับสมดุลร่างกาย แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวเซนเชฟตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับระดับนะคะ การเผาผลาญของร่างกายเรา ซึ่งวัย 60 แบบนี้เนี่ย ระบบเผาผลาญเราเนี่ยเรียกว่าพังนะคะ เรียกว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็เขาแนะนำให้ทางนี้ก็จัดไปเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเซนฟิตตัวนี้นะคะ จะบอกว่าตัวนี้นี่ love love เลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่เป็น amino acid นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเรานะคะ ก็หลังจากที่ทานชุดนี้นะคะ ต่อเนื่อง 3 เดือนนะคะ ก็ไขมันหายไปนะคะ เรียกว่าไขมันลดไป แล้วก็มีกล้ามเนื้อเนี่ยกลับขึ้นมาเนี่ยแทนที่ตัวเองจากการที่เรากินอาหารครบถ้วนไม่ได้ต้องอดอาหารอะไรเลยนะคะ แต่อาหารเสริมตรงนี้เนี่ยมันช่วยทำให้เราเนี่ย ได้ลดไขมันลงไปตัวเล็กลงนะคะ แล้วก็มีกล้ามเนื้อมากขึ้นนะคะ ในที่สุดนะคะตอนกินต่อเนื่องแบบนี้ทำให้เราเนี่ยกลับกลายเป็นน้ำหนักตัวเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราระบบเผาผลาญของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้แบบดีกว่าที่เราเคยเป็นอยู่นะคะ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ น้ำหนักตัวเนี่ยเหลือ 50 กิโลนะคะ ก็หุ่นออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ จะบอกว่าอย่างนี้นะคะ สินค้าตัวนี้เนี่ยนะคะ ที่ถุงได้ใช้เนี่ยนะคะ ก็สามารถนะคะส่งให้กับคนนะคะ ให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถึงมือภายใน 2-4 วันนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแต่ว่า สั่งซื้อนะคะกับคนที่แชร์วิดีโอนี้นี่มานะคะ ต้องลองค่ะ